สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะมาส่งงานนะครับ ผมเป็นปรีโมรุ่นท็อป D77 ตัวนี้มีครอสในตัวนะครับออเดอร์มาจากหมอเต้นะครับ ผมอยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามามากๆนะครับ ผมเดี๋ยวก่อนจัดส่งนะครับ
เมื่อความรักมัน
test กันสักนิดหนึ่งนะครับลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกลางแหลมกันก่อนนะครับผม
เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้หล่นหายเป็นชีวิตที่เขาแล้วเขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ
ความถี่เอาไว้ตรงกลางเลยนะครับ
ได้เล
เสียงใสๆแบบนี้เลย
ย ไม่เคยหันมองดูตัว มัวเสียดายวันเวลา ฝันว่าอาจจะคืนมา เหมือนเคย
ชุดซับนะครับ
เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ
ความถี่นุ่มนะครับ
ตัวเอง ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป
ขยับดู
ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิตที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้
ครับ
นั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั้นใคร กับชีวิตที่เลือน
นะครับตัวนี้มันมีคอร์สในตัวนะ ลูกค้าสามารถปรับ sub นุ่มปรับ sub แข็งตามที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับนะอยากได้แนวเสียงประมาณไหนก็หมุนหาได้เลยนะครับ ความถี่ไหนที่ดังสุดคือความถี่ที่ตรงกับตู้แล้วก็ตรงกับเพลงตรงกับดอกของลูกค้านะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับในเรื่องของ preamp งานโมแท้ๆนะครับพร้อมประกันดูแลหลังการขายตลอดใช้งานแบบนี้นะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับทางร้านปรีโม JKT นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวรีบส่งไปให้ลูกค้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมัน